แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 5,200 คำในภาษาไทยสำหรับเครื่องบิน T-33 Shooting Star สำหรับช่อง YouTube Top Trending Car ขีดขีดขีดในช่วงปลายทศวรรษที่ 1940 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง ความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีด้านอากาศยานได้เดินหน้าก้าวกระโดดเข้าสู่ยุคของเครื่องบินไอพ่น และหนึ่งในเครื่องบินที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญขององค์การฝึกนักบินให้คุ้นชินกับความเร็วเหนือกว่าที่เคยพบ นั่นก็คือเครื่องบินฝึกไอพ่น T-33 Shooting Star เครื่องบินฝึกที่ถูกพัฒนามาจาก F-80 ของสหรัฐอเมริกา และกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกไอพ่นที่ถูกใช้งานยาวนานที่สุดในโลก เครื่องบิน T-33 หรือที่เรียกชื่อเล่นว่า T-Bird เป็นเครื่องบินฝึก 2 ที่นั่งที่ได้รับการออกแบบโดยบริษัทล็อกฮีดโดยมีพื้นฐานจากเครื่องบินรบ F-80 Shooting Star ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ไอพ่นลำแรกของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา สิ่งที่ทำให้ T-33 โดดเด่นคือการที่มันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเครื่องบินใบพัดยุคสงครามโลก กับเครื่องบินไอพ่นที่ความเร็วสูงกว่าเดิมหลายเท่า นักบินที่เปลี่ยนผ่านจากการบินใบพัดมาเป็นไอพ่นจำเป็นต้องฝึกฝนด้วยระบบควบคุมใหม่ การควบคุมอากาศพลศาสตร์ที่ต่างไป และนี่คือสิ่งที่ T-33 มอบให้ได้อย่างลงตัว T-33 มีความยาวประมาณ 11 เมตร ปีกกว้าง 11.8 เมตร ใช้เครื่องยนต์อลิสัน J33A35 Turbojet ที่ให้แรงขับประมาณ 5,400 ปอนด์ความเร็วสูงสุดประมาณ 970 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินสูงสุดราว 14,600 เมตร ระยะปฏิบัติการเกือบ 2,000 กิโลเมตร และแน่นอนว่าเพียงพอสำหรับภารกิจฝึกบินระยะกลาง นอกจากการเป็นเครื่องบินฝึก T-33 ยังถูกดัดแปลงใช้งานในหลายภารกิจ เช่นตรวจการการสกัดกั้นเบื้องต้น และยังถูกติดตั้งอาวุธเบาในบางเวอร์ชัน โดยเฉพาะในกองทัพของประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณสูงนัก ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายและยืดอายุของมันออกไปได้อีกหลายสิบปี เครื่องบิน T-33 ถูกผลิตขึ้นมากกว่า 6,500 ลำถูกส่งมอบให้กับกว่า 30 ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่ใช้ T-33 เป็นเครื่องบินฝึกหลักในช่วงปีพ.ศ. ศาลา 2503 ถึง 2540 โดยประจำการอยู่ในฝูงบินฝึกขั้นปลายของกองทัพอากาศไทย ในประเทศไทย T-33 ได้รับการขนานนามว่าเป็น ครูฝึกในตำนาน นักบินขับไล่หลายรุ่นของไทยต่างเคยผ่านการฝึกบนเครื่องบินลำนี้มาก่อนที่จะเข้าสู่เครื่องบินขับไล่หลักอย่าง F5 หรือ F16 การออกแบบที่เรียบง่ายทนทานและบำรุงรักษาได้ง่ายทำให้ T-33 เป็นที่นิยมและได้รับความเคารพจากนักบินไทยจำนวนมาก หนึ่งในจุดเด่นของ T-33 คือการมีห้องนักบิน 2 ที่นั่งแบบตันเดมคือผู้ฝึกสอนนั่งด้านหลังและนักบินฝึกนั่งด้านหน้าระบบควบคุมสามารถทำงานได้ทั้งสองที่นั่งทำให้ผู้ฝึกสอนสามารถช่วยควบคุมเครื่องได้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น ถือว่าเป็นมาตรฐานที่เครื่องบินฝึกหลายลำในยุคต่อมาได้นำไปใช้ตาม ในยุคสงครามเย็น T-33 ก็มีบทบาทที่สำคัญในหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนทางทหารอย่างเต็มที่ หนึ่งในประเทศที่ใช้งาน T-33 อย่างแพร่หลายก็คือเกาหลีใต้ซึ่งประจำการ T-33 ควบคู่กับเครื่องบินรบอย่าง F-86 และ F-5A แม้ว่า T-33 จะเริ่มปลดประจำการจากประเทศหลักอย่างสหรัฐอเมริกา ไปตั้งแต่ยุค 1980 แต่ก็ยังมีประเทศที่ใช้งาน T-33 ต่อเนื่องไปจนถึงยุค 2010s เช่นโบลิเวีย โคลอมเบีย เม็กซิโก และแม้แต่บางประเทศในแอฟริกา ในบางประเทศ T-33 ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย เช่นการติดตั้งเรดาร์การเปลี่ยนระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบติดต่อสื่อสารเพื่อให้สามารถรองรับการฝึกในยุคใหม่ และแม้แต่ใช้ในภารกิจลาดตระเวนชายแดน เมื่อเรามองย้อนกลับไป T-33 Shooting Star ถือเป็นเครื่องบินที่มีอิทธิพลสูงในประวัติศาสตร์การบินทหาร มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องฝึกแต่เป็นเครื่องมือที่ปูทางให้นักบินหลายรุ่นเข้าสู่การบินด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นจริงอย่างมั่นใจ ความคลาสสิกของรูปทรง T-33 ทำให้ปัจจุบันมีหลายลำที่ยังได้รับการอนุรักษ์ในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก หรือแม้แต่บางลำที่ยังถูกใช้งานในกิจกรรมบินโชว์ทางประวัติศาสตร์ เพราะเสียงเครื่องยนต์ J33 ที่คำรามพร้อมกับเส้นสายโค้งที่สง่างามของปีกที่ยังคงตราตรึงผู้ชมไม่เสื่อมคลาย ในแง่ของเทคโนโลยี T-33 อาจไม่ได้ทันสมัยหรือโดดเด่นเท่าเครื่องบินยุคหลังๆ แต่ในยุคของมันการที่สามารถบินด้วยความเร็วเกือบ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมความสามารถในการควบคุมที่เสถียรและรองรับการฝึกที่เข้มข้น ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำหน้ามากในช่วงเวลานั้น อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในไม่กี่เครื่องบินที่สามารถประจำการได้ยาวนานกว่า 40 ปีในหลายประเทศซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพขององค์การออกแบบ และความสามารถในการซ่อมบำรุงที่ง่ายดายสำหรับกองทัพขนาดกลาง ประเทศไทยได้ยุติการใช้งาน T-33 อย่างเป็นทางการในช่วงปลายทศวรรษ 1990 แต่เครื่องบางลำก็ยังถูกเก็บรักษาไว้ในฐานะประวัติศาสตร์ เช่นที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและงานแสดงทางทหารต่างๆ สำหรับผู้ที่รักในเครื่องบินคลาสสิก หรือสนใจประวัติศาสตร์ทางทหาร T-33 เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ควรศึกษาและรู้จัก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินฝึก แต่เป็นหนึ่งในรากฐานที่ผลักดันการพัฒนาเครื่องบินไอพ่นในช่วงเปลี่ยนผ่านของโลก หากคุณเคยเห็นT-33 ในงานแสดงหรือในพิพิธภัณฑ์ลองพินิจดูที่ห้องนักบินทรงยาวเรียบง่าย ที่มีที่นั่งเรียงกันหน้าหลังเส้นสายปีกที่เรียบและเฉียบคมเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตที่ให้เสียงเฉพาะตัว และกลิ่นอายของยุคทองแห่งการเริ่มต้นยุคเครื่องบินไอพ่น T-33 Shooting Star ไม่ได้แค่บินมันคือเครื่องหมายขององค์การเปลี่ยนผ่าน และคือความภาคภูมิใจของเทคโน